เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ช็อกมากๆนะคะสำหรับคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะพี่น้องแม่นกน้อยอุไรพรโอ้ยสาวเนยไปเห็นแล้วแบบสิไห้นำเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้องแต่ว่าสงสารมากๆแล้วก็แบบเห็นใจแม่นกมากๆนะคะกับเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านพักเออไฟไหม้หมอลำเสียงอีสานนะคะแบบไหม้โล่งโกดังเก็บของนะคะพี่น้องก็คือไปเห็นมาเลยล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงเลยนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ที่อุดรเนาะ กับมีเพิ่นออกมานะคะเป็นสถานีดับเพลิงเพิ่นมีการไลฟ์สดนะคะว่าไฟไหม้ที่จอดรถเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ข่าวออกมานะคะก็เป็นหม้องโรงเก็บอุปกรณ์โรงซ้อมโรงหยังน่ะนะของคณะหมอลำเสียงอีสานไปเห็นมาแล้วแบบสงสารแม่นกมากๆแม่นกกำลังเดินทางกลับไปดูงานนะคะเพราะว่าไห้พี่น้องเทิงไลฟ์สดเทิงไห้ผู้ใดเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยแล้วหมอลำอืมคณะหมอลำนะคะในประเทศไทยหลายๆคณะก็ได้ออกมาให้กำลังใจส่งกำลังใจให้ทางแม่นกน้อยเยอะมากๆอันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆนะคะของวงการหมอลำเฮาเนาะแต่ว่านะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะยังบ่มีการประเมินความเสียหายนะคะว่าเสียหายจักบาทจักล้านจักแสนนะคะแต่ว่ารู้แค่ว่าเสียหายเบิดเลยค่ะพี่น้องอุปกรณ์โรงซ้อมต่างๆ prop ต่างๆ costume ทุกอย่างนะคะของคณะหมอลำเสียงอีสานวอดเลยค่ะพี่น้องบ่เหลือเหลือเป็นแต่ขี้เถ้าเลยค่ะโอ้ไปเห็นแล้วก็เห็นใจเพิ่นอีหลีแล้วได้ยินแว่วๆมาได้ยินแว่วๆมาว่าอากาศมันร้อนแล้วไฟมันลัดวงจรอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเป็นความจริงบ่แต่หลายๆสำนักก็บอกว่าเป็นอากาศมันร้อนแล้วไฟมันลัดวงจรเลยเฮ็ดให้เกิดไฟไหม้โกดังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในวันนี้เนาะมีการทำการแสดงอยู่ที่หมอชิตสองอืมคณะหมอลำเสียงอีสานทำการแสดงที่หมอชิตสองนะคะแต่ว่าบ่สามารถเออแม่ไม่สามารถมางานได้เพราะต้องตีกลับรถไปบ้านตองห้าเนื่องจากมีเหตุการณ์ไฟไหม้สตูและอุปกรณ์การแสดงต่างๆภายในสตูลูกๆสมาชิกบ้านห้าห้าห้านะคะบ้านตองหาเนาะเฮาเฮาก็ต้องมารวมพลังกันพยุงปีกในงานคืนนี้ที่หมอชิตสองทุกดวงใจในวงเสียงอีสานต้องสู้ไปนำกันเออซึ่งวันนี้นะคะเสียงอีสานมีงานอยู่ที่หมอชิตสองแต่ว่าทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะบ่สามารถไปทำการแสดงใดเนื่องจากต้องไปเคลียร์นะคะในเรื่องของไฟไหม้โกดังที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ผ่านมานะคะแล้วทางแม่นกน้อยก็มีการเคลื่อนไหวโดยการไลฟ์สดแล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะคะทางเพจต่างๆบอกว่าจะต้องแกร่งแค่ไหนหัวใจถึงจะไหวเออ จะต้องแกร่งแค่ไหนใจจะไหวไหมน้อประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ในวันที่อ่าในวันนี้ไม่มีจางหายเออยังยืนอยู่ข้างๆบ่ว่างบ่ป๋าบ่ล่าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคำโพสต์ของทางแม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานค่ะพี่น้อง แล้วเราไปเห็นนะคะบ่ว่าสิเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อย ขอร่วมเออส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยอุไรพรและทีมงานเสียงอีสานกับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงจอดรถและอาคารอเนกประสงค์บ้านพักเสียงอีสาน บ้านหนองน้ำใสอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็มีของทางคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์ขอร่วมส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพร และทีมงานหมอลำคณะเสียงอีสาน ที่เกิดเหตุไฟไหม้โรงจอดรถอาคารอเนกประสงค์ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ในทุกคนนะครับ แล้วก็คุณแม่นกน้อยก็บอกว่าขอบคุณกำลังใจจากคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ก่อนหน้านี้ก็ได้บอกว่าขอบคุณกำลังใจจากคณะหมอลำใจเกินร้อยด้วยจ้า และยังมีอีกนะคะสำหรับกำลังใจดีๆจากคณะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ คณะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ว่าทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ขอร่วมส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยอุไรพรและทีมงานเสียงอีสาน กับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงจอดรถนะคะ และอาคารอเนกประสงค์บ้านพักเสียงอีสานบ้านหนองน้ำใสอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทางคุณแม่นกน้อยก็บอกว่าขอบคุณกำลังใจจากหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอดมินเนาะของทางเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร และก็มีทางคณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ทีมงานคณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ขอส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพร ทีมงานคณะหมอลำเสียงอีสาน เกิดเหตุไฟไหม้โรงจอดรถและอาคารอเนกประสงค์ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและผ่านเหตุการณ์ไป ด้วยดีครับ ขอบคุณกำลังใจจากหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วยจ้า ค่ะทุกคนแล้วก็มีทางคณะหมอลำ เสียงวิหกนกพงศกรนั่นก็คือบอสนกนะคะ ในนามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอส่งกำลังใจแรงใจที่บ้านพัก หมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรสุดๆด้วยครับแม่จากทีมงาน อ่าและทีมงานเสียงอีสานทุกคนจากทีมงานเสียงวิหกเนาะแล้วทางบอสนกก็ได้มีการโพสต์ ตอนแรกสาวน้อยก็ไปเห็นโพสต์นี้แหละก็เลยตามดูว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนได้ไปเห็นนะคะ ข่าวว่อนเลยบอกว่า คันอ่าคณะหมอลำเสียงอีสานเออเกิดเหตุแบบนี้บ้านพักเกิดเหตุแบบนี้ก็ได้ไปตามดูเนาะนี้ของทาง บอสนก เออ บอสนกเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าคิดนำแม่นกบ่แม่นลูกอีหลีแต่ผมฮักเพิ่นอีหลีครับเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วคนก็มาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเห็นแล้วแบบ มันเหลือใจอีหลีเดะสาวเนยยังเหลือใจว่า เอ้ยมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น อืม เหตุในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องส่งกำลังใจนะคะ ในนามสาวเนยนะคะ สาวเนยอีสานคาบข่าวนะคะก็ส่งกำลังใจให้ทางคณะหมอลำเสียงอีสานและก็ทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ไปให้ได้บ่ว่าสิเป็นเพจเพจใดในตอนนี้ก็ได้มีการทำข่าวให้กำลังใจนะคะ เหตุการณ์เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือต้องสู้เท่านั้นค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าอุปสรรคของคณะหมอลำเสียงอีสานหรือว่าอุปสรรคของคุณแม่นกเนี่ย เยอะอีหลี หลายแกร่งเกินที่ เพิ่นสิรับไหวนะคะ จากที่สาวเนยติดตามมาก็เห็นอยู่ว่าบ่ว่าสิเป็นกระแสต่างๆนานาการสิยุบวงการสิแบบ เออจั่งซี้นะคะพี่น้องและเหตุการณ์เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆแห่งปี เปิดปีมานะคะนี่เดือนที่สี่ที่ห้าก็เกิดแบบนี้แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปในฤดูกาลนี้นะคะ แล้ว อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เสียหายตอนนี้ก็รอนะคะทางคณะหมอลำเสียงอีสานหรือทางคุณแม่นกน้อยหรือทางคอสตูมเองนะคะที่เกี่ยวข้องในคณะหมอลำเสียงอีสานออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเกิดความเสียหายอีหยังแหน่มีอีหยังเสียหายแหน่แต่ที่แน่ๆก็คือเห็นรูปแล้วนะคะสาวเนยสิแปะเออแปะไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันวอดแค่ไหนค่ะพี่น้องเออจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางคุณแม่นกน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้สู้ๆนะคะกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นได้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น้ำใจนะคะทุกดวงจากคณะหมอลำคณะต่างๆนะคะที่ร่วมทางกันมาสายงานเดียวกันศิลปินหมอลำแล้วก็มีอีกหลายๆศิลปินที่ได้มีการโพสต์ให้กำลังใจในเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ที่สาวเนยบ่ได้เอามาเว้าเออบ่ได้เอามาเปิดให้พี่น้องได้ฟังในมื้อนี้ก็ ขอแบบ ดีใจเออดีใจนำนะคะที่มีคนฮักคนแพงแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคุณแม่นกขนาดนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ